อ่ะพี่น้องผมได้รับเกียรติจากนุ่มหยังครับนี่บ้าวหยัง
โพใส่โพใส่
บ้าวโพดไส้เนาะครับเนาะเดี๋ยว เดี๋ยวฟ้าไป อี พี สองพี่น้อง กับบักไม้ป้าที่แปลกที่สุดครับสวัสดีครับ อี พี ต้องหาให้จบให้ได้ เพิ่นบอกว่ามันกินได้เพราะบ้าวมีเอาคลิปไปเบิ่งเพิ่นบอกว่าบักอันนี้กินได้ส่วนตัวบ้าวมีตั้งแต่เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่บ่เคยกินเอาไปลุย เราสิพิสูจน์ให้เบิ่งอันนี้เป็นเซียนพี่น้อง เป็นเป็นนายพรานนักล่า นี่แม่นว่าครับต้นมัน
นี่ละต้นมัน
ใส่เบิ่งดู
ใส่ละหน่วยมัน
ฮะ
ใส่ละหน่วยมันบาน
นี่ต้นมันใบมันขอเบิ่งแน่
นี่
นี่คือใบคือต้นมา
ของแท้จุ่มจ่อง
ข่อยเห็นสามสี่หน่วยข่อยอยากอยากแม่ข่อยมันปากบอนอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะอันต้นอันนี้ต้นหยังบาดนี่กินได้บ่
อ้ายังว่าเดี๋ยวบานตัวนี้
นี่หน่วยมันน่ะ เจ้าสิร่องอยู่บ่
โอ้ยบ่กินเด้
นี่หน่วยมันกินได้บ่
อย่านตาย
ไปย่างไป
ย่านตาย
นั่นอยู่ต้นนาเจ้านั่น ต้นมันมีหน่วย
เหนียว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 
เห็นบ่อยู่สายมือนั่น
โอ้เนี่ย
พี่หน้าเบิ่งหน่วยมันสักก่อนอย่าฟ้าวปิด
โอ
มันเป็นส้งสัยไหม
ย
เนี่ยมักอีหยังเจ้าว่า
สงสัยอีหยังบอกจุ่มจ้องตอนนี้นะ
ฮะ
บอกจุ่มจ้องไหมเนี่ย
ตุ้มจ้องหรือจุ่มจ้อง
จุ่มจ้องก็เอื้อนตุ้มจ้องก็เอื้อนโอ้ยกินเลยนะเนาะ
เอาเพียงมาแล้วอันนี้หน่วยดิบหรือหน่วยสุกนี่
น้อยสุกอะเนาะ
โอ้ขัดสุก เอาจะว่าย่านตายบ่เดี๋ยวพี่น้องเอา รสรสรสชาติเป็นแนวไหน
โอ้ยก็หวานแซ่บหวานนัวเนาะ
ฮะ
หวานแซ่บหวานนัวนะครับมันน้อยไงคือจะบักน้อยอันบักม่วงหน่อยมาไว้บ่ายบวกได้ละ
เฮ้ย เฮ้ย
กันน้อยดิบๆมันนี่กินในมันเนี่ยโอ้ยมันดีคือหยังเนี่ย
เออ เบื้องหน้าแล้วไว้พี่น้องเอาเอาตัวลงกันก่อนเขาจะเป็นหยังมากข่อยบ่มีส่วนรับผิดชอบแม่นบ่
แม่นกันแล้ว
เอา ข่อยบ่ต้องรับผิดชอบหยังแม่นบ่
อืม
บ่ต้องรับเนาะ
ตายกับเผาตายกับเผาตายกับเผา
เจ้าเจ้า เจ้าสมัครใจกินเองนะ
อืม
อ่าโอเคเราสมัครใจกินเองพี่น้อง กะแสดงว่าบ่เกี่ยวกับบ่าวมีแล้วก็คือเรากินเอง พิสูจน์ให้เบิ่งแล้วเด้อครับเด้อ
ไม่เกี่ยวกันเนาะนี่ของแท้เนาะของแท้เนาะ
ของแท้โลกโลกของแท้บ้าวบ้าวโพไส้เนาะครับเนาะบ้าวโพไส้
นี่ นี่
นายพรานนักล่าอันนี้น้อยดิบบ่บาดนี่
อันนี้น้อยน้อยน้อยดิบอยู่แต่ว่ามันอย่างนี้มันสุกแล้ว
เฮากินหยังมันแน่เอาเฮากินหยังมันแน่บักอันนี้
ตามตามตามที่จริงเนี่ยมันต้องกินในมันน่ะในอ่อนมันน่ะ
เอา ในอ่อน
นะ อันนี้อันนี้มันแก่แล้ว แต่ว่าท่านแก่ปานใดดอกว่าว่าท่านได้ใส่รถอยู่
ว่าท่านได้ใส่รถ
อืม
อ๋อกินได้มันก็ได้บ่นวลก็กินได้บ่ปกติเขากินหยังมัน
ฮะ
ปกติเขากินหยังมัน
คันคันน้อยอ่อนนี่กินในมันนี่ยำในมันนี่พูดพูดคือจังคือจังบักตาลอันน้อยเขาเนี่ย
โอ้ คือจังเนื้อรสชาติคือจังตาลเลย
แม่น
ข่อยสิให้เจ้าตัวได้เห็นหยังพี่น้อง ข่อยแค่เป็นคนปากบอนปากไว้อยู่
กินแล้วเนาะ
มา ข่อยสิร้องหน่วยนี่เบิ่งว่ะ
ฮะ
สิร้องหน่วยนี่เบิ่ง
โอ้ยน้อยน้อยสุกแล้ว
ฮะ
น้อยน้อยสุก
คือหูว่าสุก
เอ้าสุกจ้ะ
ฮะ เอาเอาล้นก็เจ็บเป็นตะมีคาเถอะเดี๋ยวนี้ เอา
ว้ายทำไหนทำเนอะ
เอาต้นมันใบมันคือจังซี่ผู้ใดทางใดเคยกินบอกเด้อพี่น้องเด้อ
หืม
อี พี สอง อี พี จบ แต่ว่าข่อยบ่ให้เราตัวใดพี่น้อง
อืม อืมเจ้าใครว่าได้ดอก นานี่คือบักอะบักจุ่มจ้องกับบันบักเงียงดุกฮะ
เอา เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รสชาติคือบักม่วงน้อยว่ะ
เอา ไปที่ไปตัว
มันเข้าไปในข้อแล้วพี่น้อง
เออไปที่ไปตัวเห็นอหย่างเนาะ
กินได้บ่ท่านเพิ่นว่าแต่ว่าทำ
เออ
บ่มีบ่มีกินเด้
ฮะบ่ไม่กิน
บ่มีกินแต่แต่รสชาติก็คือ
อืม กลมกลม ว่าไงฮะ
คนสิเก็บกินแมงเบิดป่าเลยบ้านนี่
นี่ นี่จะกินนี่จะกิน
หวานสดชื่นมากๆอันนี้บ่ได้ตัวพี่น้องผู้ใดคันพ่อยุโคกสูงคันพ่อยุโคกสูงกินเลย
อืม
อืม
กินล้วนเหรอ
อืม
เนี่ยอ่ะอ่ะยำยำยำได้มัน
ยำใน
อืมเนี่ย
ให้ยำใน
เออแต่ว่าแต่ว่าอันนี้มันแก่แล้วอยากแข็งอย่างน้อย
อยากแข็งจังหน่อย
แม่นคันแบบว่า
คันคันน้อยอ่อนมาสิรสชาติพี่น้อยได้สิได้บอกเพิ่นถึก
มันสินิ่มๆแบบว่ามันสินิ่มแบบว่ามันสิมันดีนะคือความหมายนะเนี่ย
บ้ามีเลือดไปแล้วนะครับเลือดตายกับตายครู
อืม
เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่นี่แหละครั้งแรกในชีวิต
อืม
บ้ามีเห็นในป่าเต็มอยู่
ตายกับเผา กับว่าเผาก็เฮ็ดสม บ่มีไว้เฮ็ดสมจักคนนะ
มันเป็นยังแข็งเลยแข็งคือ
อันนี้มันแก่แล้วเข้าใจป่ะ
คือบักตาลแก่
อืม
อืมแข็งคือบักตาลแก่บ่ฝาด
อืม คือบักตาลแก่นั่นล่ะ อืม
ขอแผ่ อืม
เนี่ย
แสดงว่าคันน้อยว่ามันสีแสบพี่น้องในมันบ้ามีบอกได้เลยสีแสบ
แซ่บ เดี๋ยวเดี๋ยวนี่เอาโอ้ยอันนี้น้อยสูงนะ
น้อยสูงเอากินกิน
อืม
กิน
อืม
เบ้อ จะไปหูมันได้ว่ามันกินได้ยันจ้องไปมันสูงกว่ากินเนี่ยกันว่าสัน
โอ้ยแต่แต่ปูสังกะสาหญ้าสังกะสีหมดเนาะ
นี่หน่วยหนึ่ง
เพิ่นพากินกันกันกันเพิ่นบ่พากินแต่พุ่นกัดห้วยกินบ่ได้แล้ว
เออหน่วยนี่กับบ่มสิสุกแล้ววะพี่น้อง ดึกซะเลย ดึกซะเลยพี่น้องผม
จอดจาดฟาดบึ้มเลยเนาะ
อื มมันโอ้หอมมีหอมบาดเพราะ เพราะ เพราะเข้าปากไปแล้วมีหอม
อืม
โคตรตื่นเต้นเลยพี่น้องย่านตายก็ย่าน
นะ
ย่านย่านบ่ได้กินก็ย่าน
อุ้ยทราบคุณเขาก็สั้นกินโลดยังก็ได้
พิษในมันใหญ่เนาะ ขันนวลมันหลายคือบักม่วงบักม่วงบ่ได้ขายพี่น้องบักม่วงบ่ได้ขายขันในมัน
เนี่ยมากัน
ขันในมันหลายไอ้ขันนวลมันหลายกว่าบักม่วงแม่นบ่เจ้าว่า
แม่นคันมันคันมัน
โอ้ต้นอันนี้ครับพี่น้องพ่อในป่าอย่าไปหัก อย่าไปตัดถิ่มเด้อพี่น้องเด้อ อย่าไปหักอย่าไปตัดถิ่มได้ยินนี่เบิดต้นแล้วโอ้กระเทียนที่เจ้าสิมันสุกแน่นอนหัวหน้า
คัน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 มันขวางก็ตัดถิ่มลวดก็ได้คันมันหกอะไรก็ได้
อืม โอ้ยจงไว้กินหน่วยแหน่มันหกก็เกิดหน่วย
<laughs>
เหลืออยู่หน่วยเดียวพี่น้องบาทนี่
อ้าวเนี่ย อืม
โอ้ขอบคุณหลายๆครับบ่าวโพไส้ขอบคุณบ่าวโพไส้หลายๆนะครับเด้อที่มาเป็นวิทยากรที่มาเป็นอ่าผู้ทดลองหูจริงเห็นจริงกล้ากินเพิ่นกล้ากินบ้ามีกล้ากินที่แรกว่าสิไปแด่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 แล้วพี่น้องบ่แม่นเว้ย
ครับผม ครับ เฮ้ยบ่ฟ้าวดอกคันฟ้าวคันไผฟ้าวไปก่อนโลด
อืมอืม ครับสวัสดีครับเจอกันอยู่ที่อ่า นี่เฮานั่นแหละ
อืม
สรุปว่ากินได้เนาะบ้าโพไส้เนาะ
แม่น
เอาขอบคุณบ้าโพไส้หลายๆขอบคุณหลายๆที่มา
นี่งานมั้ง
ทดลองให้พี่น้องเบิ่งมูนี่ต้นมันเบิดเลยนี่
บางนี่กินได้ทั้งกินทั้งหอมนี่
นี่ใบมันใส่ต้นใดเขาเอิ้นต้นหยัง
นี่ ดำด่วน
ต้นดำดวน
ลำดวน
ดำดวนข่อยพ่อหัวอยู่เต้าเขาบ่เคยกินไว้มัน
ลำดวนแต่ให้ตำใจ
เคยเห็นแต่ดอกมัน ต้นดำดวนว่าสั่นพี่น้อง
<laughs> เอ้ากระดอกมันก็หอมน้อยๆก็กินได้นะมันหวานเลยนะ
ดอกหอมน้อยกินได้
แม่น หอมหวาน
ต้นดำดวนว่าสั่นนี่ต้นดำดวนขึ้นอยุคางต้นต้นนี้หยังก่อบักกั้นจ้อง จุ่มจ้อง
จุ่มจ้องตุ้มจ้อง
จุ่มจ้อง จุ่มจ้อง
แต่ว่าแต่ว่า ภาษากลางบ่ฮู้ว่าเขาเจ้าเอิ้นตัวนี้
อืม อันนี้เชี่ยยังจะหูบ่เหนียวนี่
โอ้ยเชี่ยบักยาง
เบ้ยของจริงพี่น้องของจริง
อ้าวของแท้เนาะ
ของแท้เอาเขาสิไปขยายพันธุ์จังไดเชี่ยบางอย่างนี่มันไปเชี่ยมาสิ
ว้าจังว่าเด้อบานข่อยบ่ได้
อืม เชี่ยบางอย่างแท้บ่อย่างแท้ขยี้หูเลย
โอ้ย
ขยี้หูเลย
ขยี้ใจเลยแหละ
อืมขยี้หูเลยยางต้องออกพี่น้องยางต้องออก
บอกแล้วอันวันกันแม่น สมัยตะกี้เนาะอยากจันหลายๆเนี่ยเอาบักตังเนาะเชี่ยวบักยางแล้วก็ต้นบักเดือ
อืม ยางต้องออกแนวนี้ อืมอืม ครับ
แล้วก็ ยางคอย
ครับ
ผสมมันขี้มันย่างแล้วก็ไป
ครับ
ไปอันไปเผาไฟอย่างน้อยแต่มันก็เป็นบัง
ครับ ครับ
มันเป็นตังมา
ครับ
เอาไปติดจักจันนะเนาะ
อืมแก้ว
แต่บักติดตุ้มเนี่ยเอาไปติดอันอันนั้นแม่งว่าง
ครับ
ติดกระป๋อมก็อยู่
เอา อำลาพระจากพี่น้องไปกับบักจุ่มจ้องเพิ่นว่าบักจุ่มจ้องกินได้เด้อพี่น้องเด้อ
อันนี้อันนี้บักทองแรง
สรุปว่ากินได้
บักทองแรงนี่ทองแรง
อ๋อนี่ต้องแรงบ่
อืม
อ้าวบ่ท่านเห็นหน่วยบ่มีหน่วย
เดี๋ยวท่านมีน้อยอยู่นี่ยังไม่ท่านมีน้อยดอกอันนี้กำลังนี่น้อย
อืม ต้องแรงพี่น้อง นี่เด้หน่วยน่ะ หน่วยดิบหน่วยหน่อยมัน
เอ้
อ
ยน้อยๆนึง
ืม
กำลังอันคันคันมันคนอยู่อนุบาล
อืมเอาเดี๋ยวสูเขายังมากินกัน
อืม
ขอบคุณบ้าโพไส้หลายๆครับขอบคุณครับผม
ครับผม
พี่น้องผมอู้ที่กินเบิดปลาแถบาทนี่
<laughs>